เอาบัดดีเนาะจะบ่ได้บัดดีน้ำเดือน
เจสวัสดีครับเจ
นั่น
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
เจ๊แดงสวัสดี
ค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผม นะ
เอา
มาตามความฝัน เจ๊แดงคนฝันแม่น มักแต่ตอนพระขี่รถมาบอกนี่แล้วนะอันสี่หานี่เนาะ
ฮะ
อะ
คือหมดหมดเนาะนี่เนาะมุมนี่
เนาะเจ๊แดง
หกศูนย์กับเขาเด้ล่ะงวด
อืม เออสี่หากับเขาหกศูนย์กับเขา
เก้าห้ากับเขาอยู่ ก็เลยมาเว้นงวดนี้เด้
ศูนย์ห้าศูนย์สองมาเป็นงวดล่าสุด
คือตัวเดียวอะครับเจ๊แดง
อืม
ปฏิพัฒน์มา
ให้เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์
ครับ
มุมไม่ได้มืด
เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์
จ้ะ
หวดพระอันอหย่างก็พระพระขี่รถบ่ตอนนั้น
เออผู้นางไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่รถมาบอก คักนงอนน่ะเนาะโอ้
เอาค่ะ
เขาเต็มเต็มเลยนะคะเนาะ
ยตรงๆเลยไหม แม่นเจ๊แดงแล้วก็ฝันแม่นอยู่ได้พี่น้อง
เนี่ย
แม่นบอบาวอีสานทิศแกน
เนียนครับ
เอามาตามต่อ
จะเดินทางมาแต่ไสเกาะ
มาแต่พุทธไทยสงฆ์
ป๊า
ผู้ใต้สง
ด
อืมบุรีรัมย์เหรอ
จักกิโลฮะพี่น้อง
หมื่นไม่แค่ใจเอื้อม
เหมือนไม่แค่ใจเอื้อม
ไม่ใช่
เอฟ ซี บอกว่าจังไดเกาะ
อ่า
ให้มันตามเพิ่นอีกบ่
แมน
แมน
อืม
มาตามเจ๊แดงให้หน่อยครับว่า
ก็ต้องได้มาแล้ววันนี้
บ่าวอีสานทิศกันและแอดของฟองนะคะ มาติดตามแนวทางของเจ๊แดง
มาถึงจนได้
อืม
ค่ะ
อ่ะมางวันนี้เจ๊แดงมีความฝัน
ฝันเมื่อคืนอยู่ฝันว่าวัด
เล่าให้พี่ให้น้องฟังหน่อยครับ
วัดคนหลาย
อืม
มาหกสามสามหก
อืม
ฝันว่าคนมาวัด
เนี่ยประตูวัดนี่หกสามสามหก
อ้าวประตูวัดบ้านเด็กที่วัดบ่
บ้านเลขที่วัดเนี่ยมันไอ้หนึ่งสองสาม
หึ
หนึ่งสองสาม
บ้านเลขที่วัดหนึ่งสองสาม
บ้านเลขที่วัดหนึ่งสองสาม
แต่อันประตูโค้งนี่มันสามหกมันมักออกนี่สามหกหก
อืมเอาหนึ่งสองสามมาเคยออกได้เจ
มันมีหมายเลขนำบ่คะ
มีมีไหมเด็ก
ประตูโค้งมีหมายเลขนำบ่คะ
หนึ่งสองสามมาเคยออกนะ
อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเคยออก
ฝันเกี่ยวกับวัดจะไม่โชคกว่าเจ๊แดง
คนหลายแม้ที่จะไปทำบุญอยู่วัด
ครับ
อืม
อยากมีโชคได้เจ๊แดงเราฝันเห็นวัดยามใดนะคะ
ฮะ
คนหลายๆนะ
ปากโค้งเออแค่น
ประตูโค้งสามหกหรือหกสามก็จ้ะ
เก็บขยะ เอาขยะ
ไปสามหก
สามหก
กับไอ้ไอ้บ้านเด็กที่วัดกันหนึ่งสองสามเอาเอาสาม
อืม
อ๋อเอาบ้านเลขที่วัดพร้อม
ตัวนำ เอาบ้านเลขที่วัด
แม่น
อืม
นำ
รัก
หนึ่ง
เราฝันเห็น
ทั้งหมดเลย
สองสาม
วัดเด้อ
ครับ
แล้วก็สามหกหกสามไปกลับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
สามตัวถ้าจะตัดเล่นก็
ฝันสั้นๆเท่านั้นบ่ครับเจ๊แดง
สั้นๆทำเนี่ย
ฝันว่าเห็นคนในวัดบอกอย่างหลายคนอยู่หลาย
ย่างหลาย
อืมเพิ่นสิมาถือเลขไปฉลองอยู่นั่นบ่
หนึ่งสองสามสามหกหกสาม
จ้าสามหกหกสาม
ไปกลับพร้อมนะครับเนาะกันไว้นะครับกันเสียเที่ยวด้วยครับด้วยเจ๊แดงบอกว่ามันเสียเที่ยวเที่ยวให้ไปกลับพร้อมสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ
ไปกลับนะ
สามหกหกสาม ฝันหน่อยๆสั้นๆบอกครับ
ว่าฝันน้อยๆสั้นๆเออไปคนแปลกหน้าหลายอยู่วัดนี่นะ
แต่ว่าฝันใหม่ๆสด
มาทำบุญนั่นล่ะคล้ายๆมาทำบุญ
หกเป็นเก้าเลย ของเจ๊แดง เจ๊แดงหกเป็นเก้าได้บ่ของเจ๊แดงนี่
นะ
ของเจ๊แดงหกเป็นเก้าได้บ่เคยเปลี่ยนบ่
หกไว้หัวขึ้นได้บ่
เป็นเก้าบ่เอาอยู่บ่มันสิบ่หลาย
กันไว้บ่เก้าสาม
อืม
เก้าสามสามเก้า
กันไว้โลด
ๆฮะ
แล้ว
กันไว้เลยเก้าสามขีดเส้นใต้เอาไว้
นี่บอกว่ารักเก้าสาม
ขีดเส้นใต้เอาไว้
ยืมคำบอกไอ้ทำบอกอีกแล้วบัดทีนี้
อย่าไปทากัน
ไปเบิ่ง
อ่ะเจ๊แดงมันกับฝันหน่อยๆเล่าให้ฟังแบบแคนๆ
ฝันน้อยๆไปวัดแล้วก็
ฝันเกี่ยวกับวัด
จ้ะ
ครับ
ก่อนเห็นประตูโค้งวัดแล้วยังมาเบิ่งตัวเลขเห็นตัวเลขแล้วบ่ครับ
มีตัวเลขอยู่หั่นติดอยู่หั่นตัวเลข
อืม
มันเคยออกนะคันฝันเกี่ยวกับวัดออกประตูโขง
เลขที่เพิ่นก็งามงามเนาะหนึ่งสองสาม
อืมเด็กก็สวยเลย
หนึ่งสองสาม
อืม
ของเจ๊แดงน้องไผ่นะคะพี่น้อง
ซ้ำนี่
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราก็บ่หลายตัว
สามหกหกสามสามเก้าเก้าสาม
หน่อยๆแคนๆเนาะเจเนาะ
จ้ะ
ก็ไม่ได้ฝันหลายนะครับอ่ะเจแดงเจแดงนะครับมันก็เล่าความฝันให้ฟังฝันใหม่ๆสดๆนะครับฝันเมื่อคืนได้บอกครับเนี่ย
จ้าฝันเมื่อคืนนี่
แต่จำได้แน่นอนแม่นบอกครับบ้านเลขที่
จำได้จำได้
บ้านเลขที่วัด
เออเพราะว่า
ทอได้ก็ครับ
เพราะว่าตอนพ่อเป็นพระอยู่เราไปขอได้วันนี้ที่หนึ่งสองสามพ่อก็เป็นพระอยู่นี่เด้
ครับ หนึ่งสองสาม อืมแตะกอนแม่นบอกครับ
เรามรณภาพบวชสิบสองเดือนโอ้สิบสองปี
ครับ อืม ครับ
สิบสองพรรษา
ตายอยู่วัดจำพรรษาอยู่
อยู่วัด อืม ก็เลยจำได้แม่นเลย
เออเพราะว่าเราสิบอกว่าหนึ่งสองสาม
เด็กเด็กที่วัดนี่จำได้แม่นเลย
อ่าเพิ่นเป็นผู้ไปขอเองแต่กี้มันบ่ได้เป็นวัดเนี่ยนะมันเป็นอันนี้ซื่อๆ
ครับอืม
สำนักสงฆ์
ครับ ก็เลยจำได้แม่นเลยหนึ่งสองสามเลย
อ่าจำได้ไหมพ่อพ่อเว้าให้ฟัง
ครับ พอเจแดงไปขอบ้านเลขที่
อ่า
อืมครับถึงว่าจำได้แม่น
บ้านเลขที่ อ่า ก็ได้ได้มาเป็นวัดนี่
เนาะ ครับ
เพิ่นไปเดินเรื่องขอ
อืม ชัดบ่
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางความฝันของเจ๊แดงนะครับอ่ะสรุปง่ายๆนะครับ เจ๊แดงบริตีจากความฝันนะครับเพียงแต่ฝันเกี่ยวกับวัดนะครับเพิ่นเอาบ้านเด็กที่ไว้เป็นแนวทางสามโตหนึ่งสองสามนะครับ
จ้า จ้า
สามหกประตูโค้งที่ว่าเจ๊แดง
จ้าสามหกประตูใหญ่
อืมเป็น
ไปก็ทีเดียวเห็นอยู่ดอก
ครับ
เอออยู่ห่าเห็นเขียน
เพิ่นจะเขียนไว้เลยแมันบอกครับ
จ้ะ
สามหกแม่นบอกครับ
สามหก
อืมเจ๊แดงเพิ่นบอกว่า
สามหกกันเป็นสามเก้า
ครับ
หนึ่ง
ถ้าฝันเกี่ยวกับวัดจะมีโชคมีลาภนะครับกับพิจารณาด้วยครับได้เป็นเลขความฝันนะครับ สรุปแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามสำหรับแนวทาง สามตัวสองตัวสาม หก หก สามกันไว้ สาม เก้า เก้า สาม
หนึ่ง
โชคโชคมันหมานด้วยครับเด้อ
กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเด้อครับเด้อ สุกๆมันๆเด้อครับเด้อ
อ่ะผู้ใดจะถามหยังก็ถามเด้อบัดนี้เด้อ
โอเค
ค่ะ อ่ะพี่น้องเป็นตัวเลขแนวทางนะคะ จากเจ๊แดงนะคะ คนฝันแม่นนะคะ พี่น้อง สำหรับตัวเลขของเจ๊แดงใครที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เจ๊ ถ้าแม่นว่าตัวเลขที่เจ๊ให้มานั่นถ้าแม่นว่า สิให้เพิ่นเน้นเพิ่นหนักนะ เจ้าสิให้เพิ่น
ก็มาหกสามสามหก
ฮะ
เน้นหกสามสามหก
เจ้าเน้นเจ้าย้ำเขาตัวนี้เลยบอก
จ้ะ
หกสามสามหก
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นำ
นั่น
นั่น
ซื้อไว้
มาเมื่อกี้นี่ไหม
ชื่อตัวใดล่ะครับ
หกสามสาม
อื
หกสามสามหก
สามหก
เออเอาเมื่อกี้เขามา
อืมฝันใหม่ๆกับซื้อใหม่ๆเลยตัวนี้
เออก็ยังว่ามักเนาะ
มักแห้งซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ
หกสาม
สามสามหก
พี่น้อง
มันกลับตัว
ซื้อไว้แล้วพี่น้อง
นี่เลยซื้อไว้เรียบร้อย
สามสามหกเอา
หกสามสามหก
สามสามหกค่ะ เอฟ ซี
รับไปนอนๆหกล้าน
เท่าไรเจ๊จักล้านค่ะ จักล้านนั่น
ใบละหกล้าน
ไปแล้วหกล้านนี่มันกลับหก สามสามหกนี่
ในใจอยากได้จักล้านนี่
เอาซ้ำนี่ละบ่เอาหลายล้านเนาะ
เอาหกล้านนี่บอก
เอาหกล้านนี่ก็พอ
ในใจ
จ้ะ
หกล้าน ย้ำตัวเลขในใจแน่ค่ะเจ๊แดง
หกสามสามหก
เน้นหนักแมันบ่
จ้าเนี่ย
อ่ะ
ลอตเตอรี่มาจับไว้แล้วเนี่ย
มาเราดึงฝ้าดึงเรื่องของเบิดก่อน
เอา เจ๊แดง เอาเท่าใดดี เอาเท่าใดดี
เตะลุมเตะลุม
เอาตัวไหนดี
เอาเท่าใดดี
ห้าร้อยคูณห้าร้อย
เท่าใดห้าร้อยเป็นบ่
จ้าห้าร้อยคูณห้าร้อย
โอ้เจ๊แดงเน้นๆห้าร้อยคูณห้าน้อย
หกสามสามหกห้าร้อยคูณห้าร้อย
นะ
นี่ยังครับหาร้อยคูณหาร้อย
นี่แล้วหกสามสาม
หกสามสามหก หาได้
ร้อยหนึ่งมันหน่อยโพดเนี่ย
ร้อยหนึ่งมันหน่อย
มันหน่อย
ร้อยหนึ่งร้อยมันน้อยไป
จ้า
เอาห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเลยบอก
หกสามสามหก
จ้า
กับหนึ่งสองสาม
จ้า หนึ่งสองสามก็ชอบอยู่เดี๋ยว
โชคๆมันมาเด้อครับเด้อ
ห้าร้อยมันน้อยไปนะคะ เอฟ ซี เจ๊แดงบอกว่าห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ